สวัสดีกลุ่มนักลงทุนกลุ่มเรา พี สี่สิบเก้า Investor เดี๋ยวนี้จะมาสอนตั้งค่า MT4 แบบง่ายๆก่อน นี่เป็นวิดีโอแรกนะเวลาเราเปิดโปรแกรมเทรดขึ้นมาเนี่ย ของ MT4 เนี่ยมันจะมีพวกตารางอะไรแบบกวนสายตามากนะครับ ให้เราคลิกขวาไปที่หน้าจอนะครับ เสร็จแล้วไปที่ Property นะแล้วมันจะขึ้นเป็น Color แบบนี้ ให้เราเปลี่ยน bar up เป็นสีเขียวอันนี้ก็เปลี่ยนไว้อยู่แล้ว ส่วน bar down ให้เป็นสีแดงก็คือแท่งเทียนลง เป็นสีแดงเพื่อให้ดูง่าย Bull Candle ตลาดกระทิง อันนี้ให้เป็นสีเขียว ส่วน Bear Candle ตลาดหมีให้เป็นสีแดง เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังอธิบายตลาดหมีกับตลาดกระทิงคืออะไรนะครับ แค่นี้พอเสร็จแล้วให้ไปที่ Common นี่นะที่เมาส์ชี้นี่ Common ถ้าใครเล่นกับโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวในโทรศัพท์ยังหาวิธีไม่ได้ เอาโน้ตบุ๊กก่อน ให้ติ๊ก show grid ออกก็คือไอ้เส้นตาราง นี่ติ๊กออกตามนี้เลย แล้วก็ติ๊กที่ show arc line เป็นเส้นที่เราใช้สีแดงที่มันเป็นซื้อขายหรือไอ้เส้น spread เรานี่แหละนะเสร็จแล้วกดโอเคอ่าก็จะได้จอโล่งๆมองง่ายละนี่ครับโอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้ายาวกว่านี้หน่อย เพิ่งได้โปรแกรมมา